จะไม่ได้ยอมให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้าย ให้ใครมาขู่นะคะ เราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกัน เราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะ ที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ถ้าไม่เคารพกฎกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะสำเร็จนะคะที่ได้มีความคุยกันแล้วก็มีการยอมรับกรอบในการประชุม JBC ค่ะ แล้วก็รายละเอียดก็อย่างที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่2เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเรามีการคุยกันทุกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับหน้างานจนมาถึงระดับของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็คุยกันติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เองที่เราประชุมค่ะ มีในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจนะคะ เพื่อตามสถานการณ์นะคะ ก็เป็นทีมไทยแลนด์ของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็จะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะคะ เป็นคนนำทีมในการมอนิเตอร์ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่างๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ICJ นะคะ ในเรื่องของศาลโลกนะคะ เราก็ประเทศไทยก็คือไม่ยอมรับนะคะ ในเรื่องของศาลโลกนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้เองค่ะ เรามีการตั้งทีมทำงานเช่นกันว่าเราจะปกป้องแล้วก็ตั้งรับอย่างไรนะคะ แล้วก็หาในเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าเราจะสามารถปกป้องประเทศของเราอย่างไร หรือว่าตอบโต้อะไรยังไงบ้างเนี่ย เราจะต้องมีกรอบในการทำงานนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะ เราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ประวัติความเป็นมาทุกอย่างนะคะ ก็มีข้อมูลไว้ครบหมดแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความคืบหน้าของการประชุมกันในวันนี้ค่ะ เชิญคำถามค่ะ
อย่างกรณีล่าสุดที่สมเด็จฮุนเซนออกมาระบุออกมาประกาศว่าถ้าไทยยังไม่เปิดด่านภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการปิดด่านทุกด่านตรงนี้ทางที่ประชุมได้มีการหารือในเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ในเรื่องของการปิดด่านนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปิดด่าน เรากำหนดเวลาการเปิดปิดนะคะ ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ จริงแล้วเนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยได้ทราบจากเพจกลาโหมของทางกัมพูชานะคะ คือเรามีการตกลงกันแล้วนะคะ คุยกันแล้ว และทีนี้เนี่ยพอหลังจากการคุยกันว่าจะมีการปรับกำลังใดๆก็ตามเนี่ยเราก็มีการที่ประชุมสมชในวันนั้นก็มีการมอบอำนาจให้เรียบร้อยว่าทางกองทัพเนี่ยได้ให้ดูได้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไร เพื่อจะได้ปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ พอเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางเพจของกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการปรับกำลังนะคะ เราก็เลยกำหนดเวลาในเรื่องของการเปิดปิดด่านนะคะ พอกำหนดในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ยก็ ทางกัมพูชาก็กำหนดเวลาเช่นกันนะคะต่างคนต่างกำหนดเวลา แล้วตอนนี้เองเนี่ยดิฉันก็อยากจะแจ้งหนึ่งว่า เรามีการคุยกันที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ ของดิฉันได้คุยกับนายกกัมพูชาครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็น วันแรกเลย28ได้คุย28ค่ะวันที่ เดือนของพฤษภา นะคะได้คุยตั้งแต่พฤษภา ก็คุยกันมีการตกลงร่วมกันความเห็นร่วมกันคือว่าเราต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศไม่ต้องการความขัดแย้งต้องการจะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะคะไม่มีการเสียเลือดเนื้อของทางทหารด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ เห็นตรงกันนะคะ ก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะคุยอยู่ในกรอบของทวิภาคีนะคะนั่นคือกรอบการคุยระหว่างประเทศที่ทุกประเทศเนี่ยเมื่อมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราต้องมีกรอบความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกลไกของระหว่างประเทศนะคะแน่นอนว่าการคุยกันหลังไมค์มีแน่นอนนะคะในการตกลงกันก่อนว่าอะไรยังไงแต่สิ่งที่สื่อสารออกมาทางโซเชียลที่นอกกรอบนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ professional ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในการ จัดการนะคะทั้งสิ่งที่คุยกันหลังไมค์และ สิ่งที่คุยกันแบบ Official แบบเป็นทางการนะคะ ก็ดิฉันคิดว่าการ สื่อสารแบบนี้ ทำให้เกิดผลลบนะคะกับทั้งสองประเทศสิ่งที่ข้อความที่ทาง กัมพูชาได้โพสต์เนี่ย เราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาด้วยนะคะการที่จะประกาศเรื่องการปิดด่าน เลยหรือใดๆเนี่ย เป็นการที่เกิดผลกระทบต่อประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชาทั้งสองประเทศนะคะเรามีความห่วงใยอยู่แล้วค่ะ ทั้งเรื่องว่าการ ค้าขายตรงนั้นที่เกิดขึ้นการส่งผลไม้ผัก ถ้ามีการปิดด่านทั้งหมดนะคะมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่มีการปิดด่านเราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้านะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ ดิฉันเองเนี่ยได้แจ้งทางกัมพูชาอยู่แล้วว่า ดิฉันจะมีการประชุมในวันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานผลว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปซึ่งดิฉันเองตอนนี้ได้ส่งข้อความนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่าเสนอให้มีการจัดประชุมของ RBC เกิดขึ้นนั่นก็คือการประชุมระดับของกองทัพนะคะของทั้งสองประเทศให้คุยกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะคะอันนี้ก็เป็นการส่งแต่ว่าเพิ่งส่งไปนะคะก็คือวันนี้ที่คุยกันประชุมเนี่ยก็เพิ่งส่งไปนะคะแล้วก็ได้รับ เห็นข้อความที่โพสต์ใน Facebook อะนะคะ ก็อันนั้นก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นการสื่อสารที่ไม่อยู่ในกรอบนะคะ
ท่านนายกคะแต่จากปฏิกิริยาวงประชุม JBC เนี่ยดูเหมือนว่าข่าวที่ออกมาคือไทยเนี่ยพยายามที่จะใช้ทวิภาคีในการคุยแก้ไขปัญหาตรงนี้ขณะเดียวกันดูเหมือนกัมพูชาไม่จริงใจกับการที่จะคุยแบบทวิภาคีอะค่ะ ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่ประชุม JBC เนี่ยเราประชุมด้วยกันทั้งคู่ ถือว่าเป็นผลสำเร็จในการคุยก็คือว่าเรายอมรับกรอบนี้คือกรอบของ JBC นะคะนั่นคือการประชุมกันแล้วก็บอกว่าเราต้องการสันติภาพร่วมกันทำอย่างไรได้บ้างที่จะเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของ JBC คิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่คิดว่าตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าที่คุยเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศได้แถลงออกมาเนี่ย ในเนื้อความทุกอย่างเนี่ยเรา ได้ชี้แจงแล้วนะคะไม่ได้ติดขัดว่า พลิกล็อกหรืออะไรทั้งสิ้นใน JBC นะคะ
ตอนนี้เหมือนกัมพูชาเล่นสงครามข่าวสารนะฮะ
ค่ะ
จะรับมือตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะก็ดิฉันก็ บอกอยู่นี่ค่ะว่าการที่ สื่อสารแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศนะคะดิฉันบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ปล่อยข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างข่าวหลายๆข่าวหลายๆช็อตที่ออกมาเนี่ยก็เคยได้มีการตกลงกันอยู่แล้วว่าอย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวนะเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเอาอย่างไร เพราะว่าคนหน้างานกับคนที่ รับฟังข่าวสารเนี่ยคนละคนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรตัดสินใจอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยเราต้องเห็นใจคนหน้างานด้วยนะคะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเราแบบสู้เลยสู้เลยอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูคนหน้างานด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวดิฉันเองที่อยู่ในสายของ command เองเนี่ยก็ต้องคอยอัปเดตตลอดเหมือนกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นมีอะไรขึ้นบ้างนะและอีกอย่างนึงเนี่ยการที่เราปิดด่านใน กำหนดเวลาปิดเปิดด่านใหม่ ในตอนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอาวุธไกลออกมา มีอาวุธหนักที่ออกมาเริ่มเยอะขึ้นแน่นอนค่ะ เราต้องกำหนดเวลาเปิดปิดด่านเพราะประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมากมายทั้งสองประเทศนะคะไม่ใช่ของแค่ของเราของเขาก็มี การที่เอาอาวุธ ใหญ่ออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดเวลาเปิดปิดเลย แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมากมายนะคะเราถึงได้กำหนดการเปิดปิดด่าน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่กำหนดอยู่แล้วนะคะมันเพราะว่ามันไม่มีเรื่องอะไร แต่พอเห็นอาวุธที่ครบ มันเป็นอาวุธของระยะไกลด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ
ท่านนายกคะทำยังไงที่จะให้โลกรู้ว่าเราเนี่ย แผ่นดินเราใช้ทวิภาคีเราไม่ได้ขี้โกงหรือว่าเอาแผ่นดิน
อ๋ออันนี้ถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะไม่ว่าจะเป็นประชุมของ JBC เองและหรือสิ่งที่ดิฉันได้เสนอไปตอนนี้นี่ว่าขอประชุมระดับของ RBC ด้วยนะคะจะ GBC หรือ RBC ก็ได้ที่เราสามารถคุยกันแบบเป็นจารึก เพราะว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ว่าอ๋อเราคุยกันแยกย้ายสิ่งที่เราประชุมทั้งหมดนี้มันถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งทั่วโลกสามารถรับรู้ได้ว่าเราตกลงอะไรกันบ้างนะคะไม่ว่า อะไรนะคะ วันนี้เนี่ยของกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ยมีการเรียกประชุมทูตทั้งหมดนะคะให้ทุกประเทศได้รับทราบว่าทูตคือทูตต่างประเทศทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยนะคะ เดี๋ยวจะเชิญมาประชุมบ่ายนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนจัดนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเองได้คุยกับทูตของกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่วันที่4มิถุนาแล้วนะคะเรียกมาคุย2คนเชิญมาคุย2คนเนี่ย ได้คุยตั้งแต่กำหนดตรงนั้นแล้วว่าเราต้องการอะไรเราจะทำอย่างไรนะคะเรา move มาตลอดแต่สิ่งที่เรา อาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออก Public การสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพ ในการเจรจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราเคารพเราให้เกียรติ ทั้งสองประเทศ นะคะว่าสิ่งที่คุยควรเป็นสิ่งที่เป็นทางการและอยู่ในกรอบของทวิภาคีอันนั้นคือสิ่งที่ทุกประเทศเมื่อมีการติดต่อสื่อสารต้องยึดกรอบของทวิภาคีเป็นสำคัญนะคะแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ official เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างมากมายเราก็ต้องบอกจุดยืนของเราเช่นกันว่าเราไม่เคยที่จะ ยั่วยุหรือพูดเพื่อให้เกิดการประทะใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะคะอย่างที่ฉันบอกว่าคนเสพข่าวเรื่องหนึ่งแต่คนที่อยู่หน้างานอีกเรื่องหนึ่งดิฉันเองเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเกิดการประทะกันอย่างรุนแรงตรงชายแดน นั่นแปลว่าดิฉันต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นถ้าดิฉันจะต้องตกลงในการประทะ มันต้องมีการคุยกับทหารด้วยว่าพร้อมหรือไม่เราอยู่ใน status ไหนเขาอยู่ใน status ไหน ไม่ใช่จู่ๆว่าที่จะมีเรื่องหรืออะไรก็สามารถ จุด ให้ไฟมันติดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกรอบที่เราทุกคนต้องยึดนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าการปล่อย ข่าวหรือปล่อยประโยคอะไรออกมาที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยอันนี้แน่นอนย้ำอีกครั้งค่ะไม่เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศค่ะ
แล้วรัฐบาลไทยจะทำยังไงคะเมื่อกัมพูชาเล่นสงครามข่าวสารแบบนี้ขณะที่คนไทยเองก็มองว่าท่าทีของ
ชี้แจงค่ะ คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพที่ประชุมทุกวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน ทางกองทัพเองเนี่ย คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้น ให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอ กองทัพเองก็เช่นกัน จะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้ อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่า รัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองนะคะ เรารักษาอธิปไตยของเราไว้ เราพูดใน message ที่มันตรง เราพูดใน message ที่มันสามารถ รู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้าย ให้ใครมาขู่ นะคะ เราก็เป็นประเทศ ที่มีศักดิ์ศรีเช่นกัน เราก็เป็นประเทศที่แข็งแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองค่ะ ที่จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า วันนี้ ถ้าไม่เคารพกฎกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับโดยทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ